สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติทั่วประเทศ วันที่ 19 มีนาคมนี้
นายรัตนสวามีชัยเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติกล่าวระหว่างร่วมแถลงข่าวประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรและการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติว่าได้กำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนี้เป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยเปิดให้เกษตรกรผู้ที่สนใจลงสมัครรับเลือกตั้งสามารถยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งพร้อมเอกสารหลักฐานได้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้ที่ทำการปกครองอำเภอในเขตพื้นที่จังหวัดและสำนักงานเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือสถานที่อื่นที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรจังหวัดประจำอำเภอโดยพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศสามารถตรวจสอบรายชื่อประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปที่ที่ทำการปกครองอำเภอหรือหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้าน
หากท่านประสงค์จะมาทำหน้าที่เป็นผู้แทนก็เชิญชวนไปลงสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2566 ประเด็นที่ 2 ก็คืออยากจะให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไปได้มาใช้สิทธิ์ให้มากกว่า 20% เพื่อที่จะได้เลือกตัวแทนของท่านมาทำหน้าที่คุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร
ด้านนายสมชายเลิศประสิทธิพันธ์รองอธิบดีกรมการปกครองกล่าวด้วยว่าการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดและสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติในครั้งนี้ได้สั่งการให้สำนักบริหารการปกครองท้องที่โดยส่วนการเมืองและการเลือกตั้งดำเนินการวางแผนการบริหารจัดการเลือกตั้งอย่างเป็นระบบอาทิกำหนดแบ่งเขตเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งที่มีมากกว่า 14,500 หน่วยเลือกตั้งการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งการดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดให้เป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมสามารถตรวจสอบได้ในทุกขบวนการพร้อมทั้งยังได้กำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติอย่างใกล้ชิดอุไรวานกลิ่นหอมรายงาน